ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันก่อนเลยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราไปแย่งของจาก กลุ่มคนที่เขาไปยิงอสูรเทียนอยู่นะครับโอ้โหทุลักทุเลครับทุกคน <laughs> กว่าจะได้มานี่หัวร้อนไปหลายยกครับ ตอนนี้ผมก็เลยหลังจากนั้นผมเอาของไปเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ มาสำรวจแถวแถว shop กลางนะครับ มันมีบ้านหลังหนึ่งที่ผมเล็งไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มสร้างแล้ว ผมกะว่าผมจะลองมา diff ดูนะครับ diff บ้านดู เพราะว่าผมบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ diff ง่ายนะครับ ใครที่ได้ดู live stream สดเนี่ยไอ้พวก live stream สดเก่าๆที่ผมเพิ่งเล่นโหมดนี้แรกๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าผม diff บ้านได้ของไปเยอะมากๆนะเพราะว่ามันไม่เห็นบั้ง clan นะครับ มันไม่เห็นบั้ง clan มันไม่เห็นอะไรต้องจำแบบต้องสื่อสารกันดีๆนะครับว่าใครเป็นใครไม่งั้นนี่ผมบอกเลยว่าบ้านหายแน่นอนครับโหมดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองดูดีกว่าครับว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะแต่ทำไมมันอยู่มันสิงกันอยู่แต่ในบ้านก็ไม่รู้นะ
เมื่อกี้มึงยิงกูเหรอฮะ AK แล้วมึงยิงกูเหรอ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมคนดูผมบอกแล้ว มันอยู่ไอ้พวกเนี้ย
ไม่เห็นคนได้ของหรือยังไงมายิงเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจะดิฟเข้าบ้านโอ้ไม่ทัน
แหลกอะไรวะเนี่ย
มันมีป้อมปืนไหมวะ เฮ้ยโอ้โห แหมไม่ทัน โอ้ชิบหายละ ชิบหายละ
โดนขัง
โดนขังอะ อยากดิฟบ้านมันเนี่ยไม่มีอะไรทำเจอแม่งแปะระเบิดแน่เลยเดี๋ยว ฝั่งนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยฝั่งนี้มันเป็นห้องของเลยนี่หว่า โอ้เสียดายว่ะห้องของเลยเนี่ยคนดูเนี่ยห้องของเลยอ่ะโอ้โหเสียดายว่ะ ถ้าผมลงมาช็อตแรกอะผมว่าได้
กูได้เซิร์ฟลงทันที
เฮ้ยใครเปิดประตูเลยวะเนี่ย
สักครู่เก็บของก่อน
เปิดดีครับเปิดดีครับฮัลโหลเปิดดีเปิดดีเปิด
เนี่ยพี่มดบอกจะดีเหรอ
ไม่มีเซิร์ฟลงพอดีแล้วแหละ
ไม่เปิดเลยเหรอครับจริงๆ
เออไม่มีเซฟลงพอดีอะ
เซิร์ฟเหลือกี่วัน
เปิดหน่อยครับ มาเซ็ต
ไปเล่นด้วย
โอ้ โอ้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 
เฮ้ยของให้เลยว่ะ
โอ้ โอ้โอ้
ม
ล่วง
อสแซดเป็นอะไรวะใครก็ได้บอกกู
ได้ห้องของเลย
ลุยเข้าสูตร
อุ้ยได้ของได้ของได้บ้าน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 
ยึดบ้านแล้ว ยิงพี่ยิงเตียงให้หมดยิงเตียงให้หมด
แม่ช็อตนี้น่าเสียดายครับทุกคนโดนเซ็นเซอร์ไปฮะไม่ใช่เซ็นเซอร์อะไรนะครับสายผมหลุดนะครับสายที่ต่อมือถือกับการ์ด capture นะเรียบร้อยเลยครับ คือพอดีว่ามอสเซตปาดแตกสามอะครับคุณดู หล่อเบาๆ อุ้ยแตกสี่
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยแตกสี่อะครับ โอ้มอสเซตหล่ออีกแล้วช็อตนี้
ยิงบอทเอ้ยยิง คนเกิด พี่มอสระเบิดหาระเบิดบิวเลย
แม่ง โอ้โห
เดี๋ยวผมดูหน้าบ้านให้
เสียดายว่ะเมื่อกี้ภาพมันตัดใช่ไหม แม่งเอ้ยเสียดายจัดเลย
ครับต่อครับ
ไฮไลท์เสีย ไฮไลท์เสีย
มอส ระเบิดบิวให้ได้
แป๊บหนึ่ง หาระเบิดก่อน
ในบ้านนี้มีแต้มเปล่าวะ
อุ้ยกำเพียบเลย
ในบ้านนี้มีแต้มมั้ยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่หาอันนี้แล้ว
พี่หาระเบิดถังก่อนนะพี่รับระเบิดถังได้ไหม
พระตัดอ่ะเสียดายว่ะ ปาดแตก3เลยเมื่อกี้
บอกว่าตัวเองโหดว่างั้น เฮ้ยพี่มอส
เฮ้ยมันมา
ตีเลย
ไอ้แม็กเตรียมบิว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 
มันเข้าบ้านพี่มันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน
มึงเตรียมบิว
เดี๋ยว บิวเหรอ โอเคกำลังครับกำลังครับกำลังครับรอก่อน
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันพาเข้าไปพาเข้าไป พาเข้าไปพี่มันพาเข้าไป
ครับนานจังวะบิว
เสร็จแล้วพี่หนึ่งวิพี่ บึ้มเลย
โอ้ไม่มีสิทธิ์สร้างชิบหายแล้วติดบิว
EU 635
บิวอ๋อพี่บิวติดบิวข้างบ้านพี่ ที่หายแล้วไงพี่เล่นกับมันเดินก่อนนะผมดูบิวข้างบ้านให้ไปเลย
แล้วอย่างปิงเลยว่ะตอนเนี้ย
ใครวะเนี่ย
โอ้โหยูซี่อีกว่ะ
บิวใครวะเนี่ย
แป๊บไอ้ป๊อปกูกำลัง
พี่อย่าให้มันเข้าประตูมานะพี่
โอ้ยเอาไงดีวะ
ติดบิวนอกบ้านเนี่ยตอนนั้น
แป๊บนึงพี่ครับดูอนาเขตก่อน
อย่างนี้ติดบิวนอก ติดปอมอยู่นะ
ก็ไม่คิดว่าจะรอดไงใครมันคิดว่าจะรอดว่า3ตัวแต่เสือกรอดไงเพราะมันเป็นมอสเซตอ่ะ
บอกเขาอย่าไป เรียก EU 635เลย
เพราะมันเป็นมอสเซตอ่ะครับคุณดู มันก็จะรอดออกมาไง
บอกยัง
ผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็ให้น้องวางเตียงให้นอกบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็ปล่อยตัวออกไปคราฟระเบิดนะครับแล้วก็เอาระเบิดไประเบิดบิวข้างบ้านนะครับในที่สุดเราก็ได้บิวได้บ้านมาครอบครองแล้วครับหลังนี้ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยเยอะครับ
โอเค
ตั้งบิวเลยตั้งยัง
โอเคได้พี่ได้ละได้ละ
แค่นั้นแหละ พี่เอาชุดเหล็กไว้ไหนวะเนี่ย
โอเคผมใส่ดูร่างกายผมรีเกมแป๊บหนึ่งนะพี่เพิ่งทำอะไรนะ อ่านบ้านแล้วนะพี่ประตูอ่ะ566
ไม่ก็ไปหาเขาเผื่อเขาได้คราฟเซตเผื่อไว้ให้ไง
นี่คนดู มาดูห้องเตากันดีกว่าครับว่า เตาเขามีอะไรหรือเปล่า
เอาก็กระหึ่มอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เสียงกระหึ่มเชียว
ฮ่า มาตรฐานก็ชิงเหรียญเหมือนกันนะเนี่ยไปก่อนแป๊บนึงพี่ไปชิงเหรียญก่อนดีกว่า
โอ้อะไรเนี่ย 888
ไปละเพื่อน
โอ้เหล็ก7โอ้200กว่า เฮ้ย
แล้ว
มัน
เสียงเครื่อง
เจ๊
เดินแล้วพี่
เสียงยิงแอร์ไปไหม
ที่เหลือก่อนเดี๋ยวมาบอก ได้
พี่มีเครื่องร่อน
มันจะกลับบ้านยังไง
โอ้โห อะไรครับเนี่ย ทุกคนไม่มีอะไรเลย
สรุปบ้านเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เดี๋ยวได้ มันจะได้น้ำตาแค่เบ็ด
เสียงเตากระหึ่มแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณดู ไม่มีจริงๆอ่ะ
เผาแต่ถ่านไว้
บ้าบอไม่มีแต่เหล็ก
มันเก็บไว้ ไม่ มันกำมันเยอะไงมันไม่
เนี่ยถือเป็นความโชคดีของเราอีกครั้งครับแอร์ดันมาตกใกล้ๆเลยฮะตกนิวเคลียร์ งานนี้เลยต้องรีบเก็บของแล้วก็รีบไปแอร์ด่วนเลยครับเพราะว่าเราจะได้ไปกดแอร์แล้วก็ตั้งหลักรอคนเข้ามาครับ
ผม <coughs> ดูช่วงเมืองมันจะขึ้นข้างบนนะพี่เฮ้ยแอร์มานิวเคลียร์
เอ้านิวเคลียร์เอาเข้าไป
เอาไงพี่เอาไงไปแอร์นิวเคลียร์ก่อนไหม
เอานี้ก่อนนิวเคลียร์10 นาที
แต่นี่ผมออกไม่ได้แน่เลยผมถ้าผมโดดลงมาผมออกไม่ได้แน่เลย
เออว่ะ
แอร์มานิวเคลียร์พี่ผมว่าเดือดแน่
กลัวโปไปเดี๋ยว
โอ้โหจบจัด
ผิดทางอ่ะ
มันเละมันเป็นเหล็ก <laughs> อย่างเหี้ยเลย
งั้นเราต้องไปแอร์นิวเคลียร์
แปล
หรือว่าเพราะว่ามอสตอนนั้นที่มอสลงมามันมี M4 มี QB AK อะไรเล่นกันเต็ม
น่าจะปืนหนัก
อืมน่าจะแอร์ปืนหนักแล้วมั้ง
กดแอร์เรียบร้อยได้เวลานับถอยหลังแล้วก็มานั่งรอกันครับทุกคนว่าจะมีใครมาเยี่ยมเยียนเราหรือเปล่านะ แอร์มันจะเปิดแล้วแม็ก
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ มันอยู่ทางหน้าประตูเลยพี่หน้าท่าเรือเออไม่ใช่ท่าเรือ
นี่หน้าพี่ตัวหนึ่ง27 วิ ดูแอร์ไปพี่จะยิงคน
โอเค
我面前就一个，过来过来，
พี่
我走。哎呦我！
แตก
เฮ้ย
9 7 6 5
แป๊บหนึ่งเอ้ายาไม่มีเลยเวน
4 ผมไม่มียาผมไม่มียาตอนนี้เรื่องผมเหลือ120อามาร์คิวบี
แป๊บหนึ่ง
M7
สวย
เฮ้ยผมโดนรูด
ถอยได้ปะ เออสวยแป๊บหนึ่ง
ผมจะเก็บของไม่ได้พี่ผมจะเก็บของไม่ได้ไปเลย
เก็บแล้วถอยมาได้ไหม พี่เจมีเตียงอยู่เดี๋ยวแชร์ให้รีเลือด
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเก็บตามเบียร์รอแถวนี้แล้วกัน
มอสหลอกข้างหลังได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยมีตัว
ตัวอยู่ข้างบนพี่ ไม่ไหวพี่ออกข้างก่อนพี่ออกข้างก่อนตามมา
โอ้ยชื่อเยอะมากเลยออกก่อนก็ดีนะ ออกได้ออกเลย
แป๊บหนึ่ง
ออกเลย
俩人，
แม่งเอ้ยไอตัวป่วนอยู่ข้างบนอ่ะ
俩人俩。
เราออกที่ออกเลย
โอ้แม่งจริงไม่ได้เลย
แต่ละตัวบนอ่ะ ตามมาตัว
จะตายแล้วตัวบนจะตายแล้ว เดี๋ยวพี่รูดเอง
พี่สวยไอ้เลือกหนึ่ง ออกไหนได้บ้างพี่เราอ่ะ
ออกข้างได้น่าจะได้นะเฮ้ย
จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้ง
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่าง
ไม่แตกเหรอ
ไปโดนตรงไหนวะ
นั้น
เฮ้ยโป
เฮ้ยใช่เหรอถอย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 
เฮ้ยเจ๊บินมาถอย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 
40
เฮ้ยมึงร่อนดิมึงร่อนดิมึงร่อนดิ
ไปเลยทิ้งเจ๊เลยเจ๊ไม่มีอะไรเจ๊ตัวเปล่า ใครบินวะ
ไปก่อนแล้ว
มอสเหรอ
เนี่ยโปมาแล้วเนี่ยพี่ผมล้ม
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ยโปมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใครถือแอร์ใครถือแอร์ไปก่อนเลยอย่าให้โปรได้
ไอ้
แตกแล้วแตกไปแล้ว
แม็ก ไอ้แม็กถือไม่เป็นไรพี่ทำแคมป์ก่อนเดี๋ยวพี่จะกลับไปใหม่ เอาของมาก่อนเอาเท่าที่ได้แม่งเอ้ยโปอะไรวะ เซ็งจริงเลย
ว่าชื่อมาอย่างไว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะ
หมดหลอดแน่
หมดหลอดแน่เลยว่ะ
โอ้ย
โอ้โหคนดูโอ้โหยิงทารู้อ่ะ
จัด
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
โดนซ้ำเหรอ
ตกมอสไหนวะเนี่ย
เนี่ยตรงหน้าเจ๊เลยต้นไม้หน้าเจ๊เลย
เดี๋ยวละ โอ้โคตรเยอะ
เยอะดิของอะเจ๊เก็บแล้วเจ๊วิ่งหนีไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาเซตใหม่เข้าไปร่อนไปหามัน
โอเคโอเค
เก็บหนีไปไกลๆก่อนแม่งเออเสี่ยงจริงไอ้โปนี่ต่อจากนั้นผมก็ให้เจ๊เก็บของทั้งหมดของผมไปนะครับแล้วก็ผมจัดของเซตใหม่ออกไปนะทุกคนนะเราจะให้เจ้าแม็กเป็นคนล่อเหมือนเดิมครับ <laughs> และเดี๋ยวผมจะล่อนลงไปยิงเขา เจอไหมแม็ก
เฮ้ยนี่อยู่ในช็อปนี่ นี่อยู่ในที่ย่อยน้ำมันพี่ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเห็นสองตัวชุดเหล็กเต็มเลย
ในที่ย่อยน้ำมันเหรอ
ใช่ใช่นั่งอยู่ไม่ใช่พี่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างในเหรอ
ใช่
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้วตัวไหนตัวโปวะเนี่ย
เฮ้ยอุโป32ลูกคนเหมือนมัน
มันวาร์ปจัดเลยพี่วาร์ปจัดเลยวาร์ป
ตายตายตายหมดหมดหมด
ใช่เหรอ
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วเกิดมาเกิดมาไปเกิดมา
ใครอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกช่วยเก็บเลย
กำลังเดี๋ยวผมวิ่ง
น่าจะเป็น
ตอนนี้เจ๊บินจัดเลย
เดี๋ยวผมก็บินจัดเลย
ประตูบ้านไม่ได้
เอ้า
แล้วเสร็จแล้วตอนนี้เข้าไปพี่
มันมีตัวเขียนชื่อว่าเอง เมื่อกี้แม่งว้ามายิงผมต่อหน้าเลยงงเหมือนกัน
เออมันวิ่งเร็วหรือมันก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่เก็บของไม่หมดแล้ววะ
มันบักลงดิน
พี่ไปก่อนพี่เราปืนหลังไปก่อนเดี๋ยวผมไปเก็บที่เหลือ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ที่มอส M4 เราไม่ได้นะ
ไม่ใช่มัน QB นะ QB กับไอ
ได้มาจากใคร
M7
อ๋อใช่เหรอ M4
เออ
M4 ขึ้น
M7 มันจะขึ้นเหมือน M4 ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ แม่ครั้งนี้ถือว่าเราโชคดีนะทุกคนที่กลับไปทันแล้วก็กู้ของกลับมาได้สำเร็จนะครับเรียกได้ว่ารอบนี้นี่ไปนี่คุ้มเลยครับทุกคนได้ของกลับมาเต็มบ้านเลยฮะ
แต่เราไม่ได้วิ่งห้องเราไม่มีของเลย วิ่งไม่ได้ไม่ใช่อะไรวิ่งไม่ได้
ได้ฟ้ามาแล้วแหละ
55คือทีมใครวะ
ที่เก็บมันเลย ผมทีมเราไง
เราไง
อ๋อเราที่หนึ่งแล้วอ่ะเอาอ่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ
ผม 55
แอร์เพิ่งเก็บไปได้ไม่นานนะครับทุกคนปรากฏว่าเรือมาต่อเลยครับมันเสียงานนี้แมวกลับมาแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเรือโอ้โหแล้วโพอยู่
เรือ
<laughs> จะดีใจดีไหมเนี่ยดีใจ้เรือมา
โอ แล้วบ้านเรา <laughs> เรือบ้านเราเลยแต่แบบ
เออว่าโพเรือบ้านเราเลยว่ะ
เดี๋ยวผมตามไปดูให้เดี๋ยวเขาเก็บของก่อน
ประเด็นคือโปรมีเครื่องร่อนหรือเปล่า
ไอตอนไปเก็บอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ไอตอนกลับเนี่ยแหละ
ตอนกลับอ่ะเออ
จะกลับยังไงอ่ะ
แข่งคะแนนมันยังน้อยอยู่ อุ้ยโอ้โหเจอโปเลยอะไรเนี่ย
เอ๊ะ ใช่เหรอ
กูดวงสมพงษ์
โอ้ไม่อยากไปเลย
ดวงสมพงษ์ มันไม่ไปเรือว่ะ กูไปแล้วงั้นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ง่าย
ยิงแตกยับเลย
โยนระเบิดบ้านมั้ยน่ะโยนระเบิดบ้านมั้ยน่ะ
เฮ้ย
เรายิงรัวเลย
ใครวะเนี่ย เฮ้ย
หนัด
รอ กลางทางด้วยไม่ได้
ได้พี่ต้องถือปืนก่อน
เอ้ยขึ้นเรือ
อ๋อ
ขึ้นเรือได้ขึ้นเรือได้
เจอละ
ไปยิงใครอ่ะเขาว่ายน้ำเหรอ
<laughs> ว่ายน้ำอ่ะ
โอ้โหชิวจังเลย
โอ้ทำ
อ๋อ
รังแกคนไม่มีทางสู้อ่ะ
ผมไม่ค่อยถือผมไม่ค่อยได้ขึ้นเรือไงคุณดูไม่ค่อยได้ซ้อนท้ายยิงเท่าไหร่
แล้วบ้านเราดีจัง
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ยตะบองเพียบเลย ผมจะสแนปยิงไงนี่ก่อนแม่งว่ายน้ำแน่เลย
มอสบ้านนี้เอาเตียงไหม
เอา เฮ้ยมันว่ายน้ำเฉยเลย อะไรคือมันว่ายน้ำวะ เฮ้ยกูไปกินน้ำทะเลทำไมเนี่ย
แรมรับ รับรับ แมน
ฮะ
รับแอดเจ๊หน่อย
อ่ะเออครับ
ดับตี้ดับตี้
โอ้โหไอ้นี่มันบั๊กอีกแล้วพี่ไม่รู้ว่ามันยิงได้ไหมเนี่ยจุดเนี้ย
รับแล้วครับ
อ๋อเรือบักเหรอ
เรือพี่บั๊กอะพี่ไม่รู้ว่ามันยิงได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ล่างพี่เลยอะ ลงยิงได้ไหมวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ดูไม่ออกเหรอพี่ว่าตามไม่ได้
แม่งดมมองอย่างเดียวงมมาวะ
นี่คุณตุ่ม
มันอยู่ในคอนเทนเนอร์พี่
เออ ไอ้หน้าเรือหรือหลังเรือแล้วนะที่มันมีไอ้เนี่ย
เฮ้ยแม็กมันอยู่บ้านเราโปอ่ะ
โอ้นะ
นี่ไง 40 อยู่บ้านเราเลย
เออใช่พี่มันยิงยูทูบบ้าน หน้าบ้านเราเลยเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง
อย่าออกไปอย่าออกไปอยู่เฉยๆ
รู้แล้วมันกำลังจะไปเรือมันกำลังจะไปเรือ
เออมีคนโดนคนยิงตามหน้าบ้านเราเนี่ย
อยู่เฉยๆ
มันโดนคนยิงตายหรือมันยิงคนตายหน้าบ้าน
คนไทยคนไทย
มันยิง
เนี่ยโอ้เดินติด
คอนเทนเนอร์พี่คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวนะ อย่าไปช่วยนะ
อะไรวะเนี่ยแล้วมันอยู่ยังไงวะ
ไอ้โปอยู่หน้าบ้าน
มันอยู่ข้างในคอนเทนเนอร์พี่
ทางขึ้นอยู่ไหนอะ ทางขึ้นอะไอ้ยี่ขวาทางขึ้นไม่เจอ โอ้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เพื่อนอยู่ พี่หันขวาหันขวา หันขวาตรงเสาอะเสากลางอะ
ทางอยู่ไหนวะเนี่ย
40 32อ่ะขึ้นอยู่หน้าบ้านเราเลยว่ะ
ใช่
เจ๊ไปดูแป๊บนึงเจ๊ตัวเปล่าไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อยู่ตรงกลางพี่
เราจะพาไปดูดิ
เอ้ยมันโดนบอดยิงตายพี่เออพี่ขึ้นตรงกลางเลยเออตรงไม้
แม่งเอ้ย บั๊กอะไรวะเนี่ย จะบ้าตาย
นั่งงงจริง
เดี๋ยวกี่นาทีเฮ้ยแตกแล้วว่ะ
มันไปไหนวะประเด็น ใช่ไหมมันไปแล้วมันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
มันไปแล้วเหรอโอ้ย
พี่
งาน
ใช่พี่ต้องอ้อมเลยอ่ะอ้อมไปไกลๆอ่ะ
ใดวิบ้อง อ้อมไปไกลๆเลยใช่ไหม
ว้าวสวย
ไปแล้วกู มาเอาเรือเสร็จครั้งนี้ผมบอกเลยว่าต้องขี่อ้อมโลกกลับบ้านแล้วครับคนดูเพราะว่าโปรมันกำลังมาเรือนะครับ ยังดีที่ผมรอดมาถึงบ้านนะเนี่ย
คือที่เจ๊
เออนี่ไง 42ก็อยู่เนี่ย
โอเค
ใช่เหรอหลายตัวเลย
เฮ้ยได้แต้มมาอีกแต้มหนึ่ง
มันเลทแล้วไม่ถึงหรอกพี่
อุ้ย
เฮ้ยเราขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้ว135
135 ครับ ไอทีมของ65นี่คือทีมใครวะนะ
โหข้าวไม่รู้ของใคร
คนนี้มันซุ่มฟาร์มเงียบพี่
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย มันซุ่มฟ้ามันแต้มมันไม่ขึ้นเมื่อกี้แต้มมันไม่ขึ้น
น่าจะตรงนั้นนะที่ลองวิงอ่ะตรงแถวขับกลางอ่ะมันใหญ่ๆนะหลังนั้นอ่ะ
มันน่าจะ ไอ้นี่ มันน่าจะ
เอ้ย
อุ้ยติด
เดิน
103
ยิง
บัตร
มันเริ่มกลับมาแถวบ้านนะ
เป็นบ้าเป็นหลังเลยว่ะ
แค้นไงแค้นจะไปเอาคะแนนนั่นนะ
น่าจะอยู่แถวท่าเรือ เจ๊ไปเช็คหน่อยเจ๊ไปเช็คหน่อย
คะแนนมึงอะกูเอามาแล้วเพื่อน
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เหตุการณ์ต่อจากนี้น่าเสียดายครับทุกคนนะ <laughs> พอดีผม stream ไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ผมขออนุญาตคนดูไปล้างหน้านะเพราะว่ามัน stream มานานแล้วเนาะปรากฏว่าไปเตะปลั๊กหลุดครับ เรียบร้อยฮะผมก็เลยแบบไอ้ไฟล์โปรแกรมที่มันอัดคลิปอยู่มันเสียไปเลยครับคนดูมันเสียไปเลยครับอัดต่อไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่น่าเสียดายครับทุกคนที่ผมไม่สามารถลงย้อนหลังให้ดูได้นะเพราะว่าไฟล์มันเสียนะครับ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจงั้นไปอาบน้ำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกันนะหลังจากผมอาบน้ำอะไรเสร็จผมก็มาอัดต่อเลยครับ โอ้ยบ้านหลังนี้เฮ้ยแอร์ใครวะ ใครยิงแอร์อีกเนี่ย เอาเรื่องยังวะ ไบโอนี่หลายหลังมากเลยคุณดู1 2 3 4 5 5หลังอะหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยสุดขอบนู้นเลยพอดีเลยครับ เดี๋ยวล่อนไปดีกว่า ล่อนไปดูสักหน่อย แสดงว่าเซิร์ฟนี้คนสร้างบ้านแอบกันเยอะ ไปอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้ดูดิ ไปอยู่นู่นนะคนดูโอ้โหมึงไปสร้างเอาอะไรวะน่ะ เอาจริงเซิร์ฟนี้มันต้องเขาเรียกชิงแต้มอ่ะคนดูแล้วไปสร้างบ้านอย่างนั้นมันจะฟาร์มแต้มยังไงวะผมละงงจริง แต่เขาไม่ปิดหลังคาสวยเลย แต่ถ้าเขาปิดหลังคาจบ ถ้าเขาหลังคาเปิดโล่งอ่ะสวยเลย ดู ไม่ได้ฮะ ข้างบนมันเป็นไอ้นี่เลยวะ ข้างบนมันเป็นหินชั้นกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมดิฟได้นี่หว่า โอ้โหทันปะวะ เขาทำอะไรวะไอตัวนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่หว่า ผมนึกว่ามันเจ้าของบ้านมันไปตีอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย
ค่าเอ็มร้อย
เย้ขอบคุณครับ มันจะติดไหมอ่ะคนดู ถ้าผมกระโดดลงไปอ่ะ โอ้โหไม่ได้จริงครับ มันมีวิธีร่อนให้เข้าในหน้าต่างไหมวะ <laughs> หิวฮะ ช่วงกำลังหิว อุ้ย ปืนเยอะจังวะ อุ้ยระเบิด เฮ้ย What the fuck ประเด็นคือถ้าผมระเบิดลงไปเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ไอ้นี่แล้วคุณดูผมระเบิดลงไปแล้วผมจะไอ้นี่ยังไงวะ ผมจะเก็บของยังไงวะของมันน่าจะเยอะอะ แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ก็ปิดใหญ่เลยอะ ผมจะระเบิดลงไปก็ระเบิดลงได้นะ แล้วประเด็นคือผมจะทำไงวะ ไอแอร์มันเหลือกี่นาทีวะเนี่ย10ถ้าเป็น10นาทีนี้ผมคุมไม่ไหวหรอกนะ ผมตัดสินใจต้องถอยออกมาทิ้งของก่อนครับคุณดูเพราะว่าของในตัวผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับตายไปก็ไม่คุ้มครับเหมือนเอาของไปแจกอะเนาะ โอ้โหเสียงแอร์มันดับไปแล้วคุณดู เสียงแอร์ดับไปแล้วครับโอ้โหนี่ไงแป๊บเดียวเองดูดิ แป๊บเดียวจริงๆอะดับไปแล้ว นี่ไงคุณดูดับแล้วอะ โอ้โหเสียดายว่ะแป๊บเดียวเองอะดูดิ ช่างแม่งอะเลียดแม่งละ โอ้โห งานยับงานยับคุณดูงานยับ <laughs> โอ้ไม่ได้ฮะ <coughs> เฮ้ยเหี้ยหรือเหี้ยแล้ว โอ้ยเกือบ แม่น่าเสียดายครับไม่ทันเนาะกลับมาระเบิดเราก็หมดแล้วครับเลทต่อลงไปไม่ได้ละก็ต้องวางมือก่อนครับสำหรับบ้านหลังนี้ เฮ้ยยูซี่ไอ้ขี้สัตว์ อุ้ย ร้องตัวเปล่าแม่งยูซี่เวนจริง โอ้ นี่แหละอย่าเชื่อตาเห็นเขาเรียก แม่งเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว อย่างปิงเลยแม่ง คนดูว่าไอ้อีกตัวมันอยู่ไหน ผมไม่เห็นวะ ไอ้ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนวะ ตัวผู้หญิงยูซี่อ่ะ โอ้ถ้าไอ้นี่มันไม่ปิงมันตายไปนานแล้วจริงๆ อ๋อนี่อยู่นี่ อยู่หน้าผมเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกรอบหน้าต่างเหล็กตรงไหนเนี่ยเจ๊ สวัสดีจ้า อุ้ย โอ้โห สวัสดีจ้า อะไรวะเนี่ย หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเป็นไงล่ะครับ แม่ตอนนี้เราน่าจะใช้ดวงหมดลงไปเรื่อยๆแล้วครับทุกคนนะ เริ่มจะซวยแล้วฮะหลังๆเนี่ยเจอทั้งโปรเจอทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ความสนุกมันก็ยังคงมีอยู่นะผมบอกเลยว่า อย่างที่ผมบอกนะว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยมันจะเริ่มทวีความมันขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องพักไว้ก่อนนะเพราะว่า EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ใหญ่แล้วครับเราจะเริ่มทำภารกิจใหญ่เรื่อยๆแล้วครับซึ่งมันจะใช้เวลาเยอะนะครับในการตัดต่อเนาะผมก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมรับรองสนุกแน่นอนครับ